คือผมจะทำโรงเรือนขนาดเล็กด้วยตัวเองคนเดียวนะครับ การทำโรงเรือนด้วยตัวเองเพียงคนเดียวเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับใครหลายๆคน แต่มันเป็นเรื่องใหม่มากๆสำหรับผมนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งริงๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปใหม่ๆที่ผมจะพยายามอัพขึ้นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่อยากจะลองทำโรงเรือนขนาดเล็กด้วยตัวเองที่บ้านครับผม ตอนนี้ไปดูกันเลยครับผม เอาละครับ วันนี้เราเข้าสู่กระบวนการตั้งเสาโรงเรือนของเราแล้วนะครับ นี่เห็นไหมด้านหลัง นะครับ ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบว่า ทั้งหมดนะโรงเรือนขนาด สองจุดห้าคูณสาม เมตร หลังคาโค้งเนี่ยนะครับ ผมทำเองคนเดียวเลยนะครับ ฉะนั้นก็ต้องไปค้นคว้าวิธีนะครับ ก็ไปได้วิธีจาก YouTube ของช่องเอ่อสถาบันสถาบันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ จำชื่อไม่ได้ตอนที่อัดคลิปตรงนี้นะครับ แต่ว่าเป็นคำแนะนำในการทำงานที่ดีมากเลย ปกติแล้วเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับ การตั้งเสาแบบนี้แล้วก็เชื่อมเหล็กอย่างที่เห็นในภาพด้านหลังเนี่ยจะมีปัญหาคือพอเราเชื่อมเหล็กเข้าไปปุ๊บเนี่ยความร้อนจะทำให้มันจะดึงให้ตัวของเหล็กเนี่ยซึ่งเราอาจจะวางไว้ตรงแล้วเนี่ยมันจะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งตามลักษณะของความร้อนที่มันถ่ายเทมานะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเรามี ลูกน้องหมายถึงมีผู้ช่วยมีทีมงานเนี่ยเราเราก็จะเห็นช่างโดยมากเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการเอาเหล็กเนี่ยค้ำไว้ แล้วก็เอาลวดเชื่อมไปแต้มเนาะให้เหล็กมันเป็นลักษณะเหมือนกันอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรอะ สามขาน่ะนะครับอย่างที่เห็นในภาพนั้นนะครับ แต่ทีนี้มีอีกวิธีการหนึ่งคือถ้าคุณไม่มีผู้ช่วยนะครับ ก็ใน YouTube ช่องนั้นเขาก็แนะนำว่าให้เราใช้เทคนิคนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู มาดูกันเทคนิคที่ เขาแนะนำมานะครับ ดีมากน่ารักมากๆเลยนะครับ คือเราจะมีเอ่อเป็นเหล็กที่เป็นขาค้ำยันอยู่สองแกนนะครับ หน้าสองแกนซ้ายขวาเห็นไหม ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าช่างที่เป็นช่างเชื่อมเหล็กทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะเอาเหล็กเนี่ยครับ เหล็กตัวนี้แต้มเข้ากับเสาหนึ่งจุดเล็กๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็ไปล็อกไว้กับพื้นอีกอันหนึ่งฝั่งกันนู้นนะครับสองแกนนี้ทำเหมือนเหมือนกันเลย แต่ทีนี้ ใน YouTube เขาแนะนำแบบนี้ให้เราเชื่อมเหล็กชิ้นที่เป็นค้ำยันยาวๆนะครับ ต่อกับเหล็กชิ้นเล็กอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ ด้วยการใช้บานพับประตูง่ายๆเลยนะครับ การใช้บานพับทำให้มันสวิงองศาได้ คุณจะเลื่อนให้ ชุดนี้ขึ้นสูงหรือลงต่ำเนี่ย บานพับจะทำงานฟรีของมันแบบนี้ทำให้เราทำงานง่ายมากๆเลยนะครับ นี่เราก็ค่อยๆตั้งมัน ตั้งมันไปทีละข้างครับ เราเช็คเลย ฝั่งนี้ได้ระดับหรือยังอีนี่ระดับน้ำของจีนนะ จะเกๆหน่อย อ่าแต่ผมโอเคแล้ว ผมวัดกับระดับน้ำของมาตรฐานแล้วอันหนึ่งนะครับ อ่าพอแกนนี้ได้แล้ว เราก็มาวัดที่แกนนี้ด้วย อ่านี่นะครับ ใครถนัดใช้ลูกดิ่งก็ใช้ลูกดิ่งก็ได้นะครับแต่พอดีผมไม่มีลูกดิ่งแล้วก็ผมไม่ถนัดทำงานด้วยลูกดิ่งนะครับ เห็นไหมถ้ามันเอียงมันเราก็สามารถที่จะเคาะตบซ้ายตบขวาได้เพราะว่าไอ้ตัวค้ำยันเนี่ยเราไม่ได้ล็อกไว้นะครับเราแค่อย่างผมเนี่ยผมใช้เทคนิคแค่ยันไว้กับอิฐบล็อกเท่านั้นเองนะครับ ส่วนฝั่งนู้นพอดีมันเป็นพื้นผิวที่ขรุขระอยู่แล้วผมก็เลยค่อยๆเลื่อนมันได้มันไม่เลื่อนไปไหน พอเราได้ระดับที่มันฉากโอเคดี เราก็ทำการ เชื่อมล็อก ที่โคนเสานะครับ โดยวิธีการเชื่อมนะครับผมจะเชื่อมแต้มเล็กๆก่อนนะฮะ แต้มจุดน้อยๆก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อว่าถ้ามันผิดพลาดเรายังเจีย ออกได้ไม่ยากนะครับ พอเราชัวร์แล้วเราแต้มล็อกไว้หน่อยหนึ่งแล้วเราก็ขึ้นมาเช็ค ระดับอีกทีหนึ่งนะครับด้วยระดับน้ำที่เรามั่นใจในมาตรฐานนะครับถ้าโอเคแล้วเราค่อยเชื่อม ล็อก เสาทั้งหมดนะครับเราก็จะได้เสา ตั้งฉากแข็งแรง ด้วยการทำงานแค่คนเดียวเลย เห็นไหมครับง่ายๆเลยเนี่ยขอบคุณเทคนิคดีๆจาก พี่น้องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทำงานต่อก่อนเดี๋ยวไม่เสร็จวันนี้ ยังเหลืออีกห้าต้นนะครับ โรงเรือนนี้จะมีหกเสาด้วยกัน โอเคไปไปดูกันว่าเราทำงานยากหรือง่ายแค่ไหนกับการทำงานคนเดียวเลยครับโรงเรือนหลังคาโค้ง เรียบร้อยไปแล้วสำหรับการขึ้นเสาคนเดียวนะครับโดยใช้อุปกรณ์ช่วยตามที่ ดูคลิปใน YouTube มานะครับเมื่อกี้ดูวิธีการไปแล้วตอนนี้เรามาดูผลลัพธ์กันบ้างนะครับว่ามันตั้งฉากหรือเปล่าอ่านี่เห็นไหม ก็ฉากดีนะ อ่าเดี๋ยวลองอีกอันหนึ่ง โอเคนะครับอยู่ในเกณฑ์นะครับรับได้ <laughs> ความผิดพลาดคือเสน่ห์นะเนี่ย เอามาดูฝั่งนี้บ้าง ว่าฝั่งนี้จะฉากไหม อ้าวฝั่งนี้ ก็ ถูกต้องนะครับเรียบร้อยดี เสร็จแล้วหนึ่งเสานะครับเราก็จะทำแบบนี้นะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับใครที่มีเทคนิคการขึ้นเสาคนเดียวทำงานขึ้นเสาคนเดียวอยากจะแชร์ก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมจะได้เอามาลองทำดูในการสร้างโรงเรือนโรงต่อไปนะฮะ เพราะตอนนี้ยังมีโครงการจะสร้างอีก หนึ่งโรง อยู่ในอีกมุมหนึ่งของบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นไปวางคานนี้ ด้วยแม่เหล็กจับแล้วนะครับก็ ตอนนี้เกือบเกือบห้าโมงครึ่งแล้วนะครับใกล้เลิกงานแล้ว ขอจบโปรเจกต์ด้วยการขยับขึ้นไปขั้นตอน ติดตั้งคานซะก่อนนะเพราะว่าเราทำเสามาสองวันแล้ว ก็นะจะได้ดูแล้วงานมีความคืบหน้านิดนึงนะครับ โอเคมาลุยเลย อ๋อเนื่องจากตอนที่ผมซื้อตู้เชื่อมนี้นะครับ ผมเลือกซื้อแบบตู้เชื่อมจีนเขาเรียกว่าแอมล็อกใช่ป่ะนอกจากแอมล็อกแล้วก็คือสายเชื่อมเนี่ยมันสั้นด้วยสายเชื่อมก็ให้มาแค่เมตรเดียวแต่ว่า ผมเน้นประหยัดยังเลยยังไม่ได้ซื้อสายเพิ่มนะครับก็เลยต้องยกตู้เชื่อมขึ้นมาไว้ข้างบนก็ค่อนข้างจะ เสียวๆนิดหน่อยนะผมว่าเดี๋ยวมีเงินต้องไปซื้อสายเชื่อมยาวๆหน่อยละ เอาละมาเลย เมื่อวานเราจบที่ขึ้นคานได้หนึ่งเส้นมันจะมีคานทั้งหมดคือสามเส้นนะครับแต่อีกสองเส้นเนี่ยบังเอิญว่า ผมทำผิด ผมวางระยะห่างของ footing เกินกว่าที่ผมคิดไว้ในใจแล้วก็ตัดเหล็กมาตั้งแต่ตอนแรกทำให้ผมจำเป็นต้องมาต่อเหล็กนะครับ ต่อออกมาอีกแต่ละเส้นก็คือประมาณสองนิ้วกว่าๆนะก็จะต่อเข้าไป นะครับอ่ะมาเดี๋ยวต่อเหล็กที่เป็นคานเสร็จเรียบร้อยค่อยขึ้นไปติดตั้งนะเหมือนเมื่อวานเลย วางคานสาม ท่อนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับคานในแนวขวางนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือขึ้นแนวหลังคาโค้งที่เรียกว่าอะไร แปหรือจันทันวะสักอย่างนะครับ แนวโค้งนะครับเทคนิคของผมที่ผมทำงานคนเดียวก็คือว่าผมเอา clamp นะครับเป็น F clamp สองตัวกับเหล็กสักท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งยาวประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับหนีบประกบซ้ายขวาไว้ก่อนให้มันทำแนวระดับเดียวกันกับตัวของเสาและคานนะครับหนีบขึ้นไปจะเหลือร่องอยู่ตรงกลางเราก็เอา ตัวของจันทันหรือว่าแปที่เป็นแนวโค้งเนี่ยเป็นท่อโค้งเนี่ยครับสอดเข้าไปในร่องเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็เชื่อมแต้มเข้าไว้นะครับน่าจะ work วิธีนี้เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ นี่นะครับก็หนีบไว้อย่างนี้เห็นไหม เราก็จะรักษาแนว วิ่งจากเสา ขึ้นมาเลยนะครับแหมตรงนี้เห็นว่ามันเบี้ยวอยู่เดี๋ยวผมเคาะอีกทีหนึ่งตอนจะเชื่อมนะครับ ถ้าเป็นตรงนี้ฝั่งนี้มั่งเป็นยังไงมั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ ปุ๊บ ที่เห็นด้านหลังนะครับ ตอนนี้โครงหลังคาของโรงเรือนขนาด สองจุดห้า ลึก สาม เมตรของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโรงเรือนหลังคาโค้งนะครับ ตามที่เห็นในภาพเลย ต่อจากนี้ตอนนี้โครงสร้างหลักก็คือเสาและหลังคาเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะทำการปรับระดับพื้นก่อน ซึ่งก็จะต้องใช้เทคนิคการจับระดับแบบที่เราเคยเห็นช่างเขาใช้สายยางกับน้ำนะครับ ใส่เข้าไปในในสายยาง นี่ผมจะมีทำวิธีย่อยไว้ให้ว่าเราจะหาระดับน้ำได้ด้วยสายยางได้อย่างไรนะครับ ดูบนลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมไปทำระดับน้ำก่อน ปรับพื้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องปูพื้นให้มันดูดีหน่อยหนึ่ง แล้วก็ค่อยเอาวัสดุคลุมโรงเรือนเนี่ยคลุมทั้งหมดของมันนะครับ แล้วก็วางชั้นวางต้นไม้เข้าไปนะครับ โอเค ไปดูกันว่าจะยากง่ายและก็สำเร็จหรือเปล่า เอาละครับ ตอนนี้หาระดับความสูงของพื้น ที่จะเทปรับพื้นได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ด้วยการใช้เทคนิคการหาระดับ จากสายยางนะครับ สายยางที่ใส่น้ำเข้าไว้นะครับ ก็ เอาละทีนี้ตอนนี้เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ครับ ซึ่งในแปลง ใต้โรงเรือนเนี่ยจะเห็นว่ามีโคมไฟสนามกับ มีเจ้าต้นบอนสีอยู่นะครับ เราก็ต้องย้ายไปในที่ปลอดภัยนะ ส่วนของโคมไฟนั้นก็ต้อง รื้อออกเหลือสายไฟไว้ เผื่อว่าจะทำ เป็น สายไฟที่เอาไว้ใช้ในโรงเรือนได้นะครับ หลังจากที่เราเคลียร์พื้นที่นะครับ เคลียร์ทั้งเรื่องของต้นบอนสีเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เคลียร์โคมไฟส่องต้นไม้ไฟสนามที่ปักอยู่ที่ดินแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการปูตะข่ายพลาสติก ลงไปก่อนนะครับ จะใช้มุ้งฟ้าก็น่าจะได้นะ แต่ว่าผมว่า มันอาจจะเปื่อยในอนาคต เลยใช้เป็นตะข่ายพลาสติกดีกว่า บังเอิญว่ามีอยู่แล้วที่บ้านด้วยนะ แต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆจะทำตามนะครับ ซื้อตะข่ายพลาสติกตาถี่ๆกว่านี้สักหน่อยนึงนะ อันนี้ตายังค่อนข้างห่างหน่อยนึงนะครับ ถ้าเราปูด้วยหินเกล็ดไซส์เล็กเนี่ย อาจจะหลุดลงไปได้นะครับ การปูตะข่ายพลาสติกเนี่ยเราปูไว้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการทรุดตัว หมายความว่าไอหินหรือว่าทรายที่เราเทถมลงไปเนี่ย มันจะไม่แทรกซึมลงไปในชั้นดินด้านล่างนะครับ คือมันจะถูกดักไว้โดยตะข่ายผืนนี้ทำให้ความสูงของพื้นเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ทรุดไปในอนาคตนะครับ จากนั้นเราจะปู ตะข่ายพลาสติกให้เต็มพื้นที่ที่เราจะถมที่ก่อนนะครับ อ่ะ มาลุยกัน ครับก็กลับมาเจอกับการสร้างโรงเรือนด้วยตัวเองอีกแล้วนะครับ หลังจากเราพักเบรกไปประมาณ สี่ถึงห้า วันครับ เพราะว่าผมต้องการ ตกแต่งนะครับ ตัดกิ่งของต้นหัวจงทางนี้นะครับ เพื่อให้มันมีแสงเนี่ยลอดลงมาบริเวณโรงเรือนได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ผมเลือกที่จะตัดกิ่งก่อน เพราะว่าถ้าผมทำโรงเรือนเสร็จแล้ว แล้วผมปีนขึ้นไปตัดกิ่งเนี่ยบางครั้งด้วยความเป็นที่เราเป็นมือใหม่เนาะกิ่งมันอาจจะร่วงลงมาแล้วทำความเสียหายกับตัวหลังคาโรงเรือน ซึ่งเป็นพลาสติกใสได้นะครับ ก็เลยเลือกที่จะขึ้นไปตัดก่อน ตอนนี้ก็ถือว่าตัดโอเคแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับมาลุยงานของโรงเรือนกันต่อนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปคือกระบวนการปูพื้นครับผม เดี๋ยวจะให้ดูว่าพื้นผมทำยังไงนะ นี่คือวัสดุปูพื้นของเรา ทำเองนะครับ ใช้ปูนซีเมนต์มาหล่อ หล่อกับตัวนี้ ก้นของ กระถางไม่ใช่ ก้นของถาด นะฮะเป็นถาดเขาเรียกอะไรเดีย คล้ายๆถาดไดโซะเนาะไซส์ใกล้เคียงกันนะครับเป็นถาดเอาไว้รองน้ำพวกแคคตัสพวกเนี้ยนะครับ ผมก็เอาปูนซีเมนต์ผสม ปูนทรายแล้วก็หิน ผสมลงไปแล้วก็เทลงไปประมาณให้มีความหนาประมาณห้าเซนนะครับ ก็จะได้มาแบบนี้ หลังจากเทแล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วัน มันก็จะแห้งดีแล้วก็นำมาใช้ได้นะครับ อ่ะวิธีการ ปูพื้นก็อย่างที่เห็นนะครับ ผม ลงพื้นด้วยหินเกล็ดสีดำก่อน ชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ ยังไม่ ลงพื้นหินเกล็ดสีดำเนี่ยไม่ได้เต็มความหนาก่อนนะครับลงไประดับหนึ่งแล้วก็ กั้นโซนตรงกลางไว้เพื่อวางบล็อกทางเดินในลักษณะที่เห็นนี้นะครับ เพราะว่าโรงเรือนแห่งนี้ด้านซ้ายและขวาจะเป็นชั้นวางต้นไม้สองฝั่งขนานแล้วก็ปิดท้ายตัว ยู ด้านในฝั่งนู้นด้วยชั้นวางเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นพื้นที่ของทางเดินก็จะมีแค่ช่วงนี้ ลึกเข้าไปจนถึง บล็อกแผ่นสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับ วิธีการที่ผมทำซึ่งไม่รู้ถูกหรือเปล่าด้วยนะถ้าใครมีเทคนิคในการปูพื้น บล็อกทางเดินสำเร็จรูปนะครับสามารถแชร์พิมพ์คอมเมนต์แชร์บอกผมได้นะครับผมจะได้ปรับปรุงในอนาคตนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นที่เข้ามาดูจะได้ทริคดีๆจะได้นำไปปรับใช้ได้ด้วยนะครับผมเนี่ยพอผมเทหินเกล็ดสีดำแล้วผมก็เอาทรายนะครับ ทรายปูทับอีกทีหนึ่งเพื่อให้การวางบล็อกทางเดินเนี่ยมันแน่นไม่โยกไม่โยกนะครับถ้าเราปล่อยให้มันโยกหรือมีช่องด้านล่างเยอะๆเนี่ยมีโอกาสที่บล็อกทางเดินมันจะหักได้แล้วผมเองก็ไม่แน่ใจว่าไอ้บล็อกที่ผมเทไว้หนาห้าเซนติเมตรเนี่ยมันจะพอหรือเปล่านะครับแต่เชื่อว่าพอนะเพราะเมื่อกี้ลองเหยียบดูถ้าเราปูพื้นโรยทรายดีๆเนี่ยมันโอเคเลยน่าจะรอดได้นะครับ ก็ผมจะวางแผ่นหัวและท้าย สี่มุมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จับระดับแบบง่ายๆด้วยเหล็กฉากโทษทีเหล็กกล่องที่ผมมีอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเอาระดับน้ำจับก็น่าจะได้นะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับการปูแผ่นบล็อกทางเดินนะครับ สิบสองลูกหกคู่ด้วยกันนะครับต่อไปก็ เอาหินเกล็ดสีดำในกองนู้นนะครับ มาโรยนะครับปูทับเพื่อให้ความสูงมันจะอยู่ระดับประมาณแถวๆเส้นเอ็นสีเขียวเนี่ยนะครับ ก็จะได้เดินสบายเท้าหน่อยนะเพราะตอนนี้มันเป็นร่องเยอะมาก นี่นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะทำการขึง พลาสติก ตามแนวของคานโค้งนั้นก่อนนะครับพลาสติกที่เลือกใช้เป็นพลาสติกคลุมโรงเรือนขนาดความหนาหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนนะครับ ก็ซื้อได้ที่ร้าน วัสดุเกษตรทั่วๆไปนะครับ ครับและนี่ก็คือโรงเรือนหลังคาโค้งที่ผมทำเองกับมือนะครับด้วยคนคนเดียวเลยนะครับก็จะเห็นอย่างที่เห็นด้านหลังนะครับเป็นโรงเรือนเล็กๆขนาดหน้ากว้าง สองจุดห้า เมตรแล้วก็ลึก สามจุดศูนย์ เมตรนะครับแล้วก็มีชั้นวางต้นไม้ที่เป็นสามชั้นซึ่งผมก็ทำเองอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูวิธีการทำชั้นวางต้นไม้ได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้เลยนะครับก็ถ้าสนใจมีปัญหาอะไรอยากจะลองทำโรงเรือนด้วยตัวเองบ้างนะครับติดปัญหาอะไรสามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้หรือว่าจะไปคุยกันทาง Facebook Fanpage JengWaJeng ก็ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับฝากกด Subscribe แล้วก็ถ้าเป็น Facebook ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ